มงคลกิตติ์ท้าชกประยุทธ์ ใครแพ้ลาออกไป
Ready, fight!
นายมงคลกิตติ์ สุขสินธารานนท์ สสบัญชีรายชื่อ หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์ได้ออกมาโพสต์ ผ่านช่องทาง Facebook ส่วนตัว ประกาศขอท้าชกกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี โดยระบุว่า เพื่อทางออกของบ้านเมืองแบบสันติ ไม่มีใครต้องเสียเลือดเสียเนื้อ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนประชาชน ขอท้าชกกับนายกรัฐมนตรี สสเต้ หัวใจเป็นของประชาชน โดยนายมงคลกิตติ์ได้ตั้งกติกาเต้ vs ตู่ขึ้นมา 8 ข้อด้วยกัน และหนึ่งในกติกานั้น หากใครแพ้ต้องเป็นฝ่ายลาออกจากตำแหน่ง โดยมีทั้งหมด 8 ข้อ ดังนี้ 1. มวยไทยคาดเชือกมือเปล่า เท้าเปล่า พันผ้าก๊อต 2. นายกอายุ 67 ปี ผม 40 ปี ท่านแก่กว่าผม อายุห่างกัน 27 ปี น้ำหนักเท่าๆกัน 79-80 กิโลกรัม สูงพอๆกัน ผมจึงต่อให้ท่าน ผมขอใช้มือขวาข้างเดียว ไม่ใช้มือซ้ายและเท้าเตะทั้งสองข้าง ส่วนนายกใช้ได้ทั้งมือและเท้า 3. สู้กัน 3 ยก ยกละ 3 นาที 4. ถ้านายกรัฐมนตรีชนะ เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป ส่วนผมลาออกจากสส แต่ถ้าผมชนะ นายกต้องลาออกจากนายกรัฐมนตรีทันที เปิดทางสรรหานายกรัฐมนตรีใหม่ 5. ถ้านายกรัฐมนตรีไม่รับคำท้าผม แสดงว่าไม่ใช่ลูกผู้ชาย ไม่เหมาะสม เพราะเป็นถึงอดีตผู้นำเหล่าทัพ ใจไม่สู้ ใจปลาซิว ผมขอให้ท่านลาออกจากนายกรัฐมนตรีทันที 6. ชกกันที่สนามมวยลุมพินี กติกามวยคาดเชือก 7. ผมให้เวลาท่านตัดสินใจ 10 วัน 8. ห้ามส่งคนชกแทน ถือว่าผิดกติกา ปลอผมสายตาสั้น ขอใส่คอนแทคเลนส์ หลังจากที่โพสต์ได้เผยแพร่ออกไป ต่างมีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์กันอย่างมากมาย และพร้อมสนับสนุนนายมงคลกิตติ์ อีกทั้งยังมีหลายคนขอเป็นโค้ชส่วนตัวให้กับนายมงคลกิตติ์เพื่อเตรียมพร้อมขึ้นสังเวียนในครั้งนี้